BOXG MOVIE ภูมิใจเสนอซีรีส์ซอมบี้ภาคแยกจาก The Walking Dead World Beyond เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในช่วง สิบ ปีหลังจากเกิดซอมบี้แพร่ระบาด เรื่องราวการผจญภัยของกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นอนาคตของมนุษย์จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ลีโอ พ่อของโฮปและไอริส ตอนนี้เขาอยู่กับด็อกเตอร์เบลชัว ทั้งสองดินเนอร์กัน ลีโอคิดถึงลูกๆ ลีโอเล่าให้เบลชัวฟังว่า ตอนที่โฮปหกขวบ ผมเห็นเขานั่งต่อคอมพิวเตอร์เอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก เธอเป็นคนที่ฉลาดนะ ระหว่างที่โฮปเดินทางมากับฮัก เธอนำปืนขึ้นมาเล็งที่ฮัก คุณเป็นใครกันแน่ ใจเย็นๆก่อน ไม่ ฉันถอดรหัสจากสมุด จนรู้ว่าคุณเป็นพวก ซี อาร์ เอ็ม คุณแกล้งสวมบทบาทเป็นคนอื่น ใจเย็นๆก่อน วางปืนลงก่อน เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง โฮปได้ยิงปืนขู่ไปหนึ่งนัด จนฮักต้องยอม ฮักยอมรับว่าเขาเป็นพวกของ ซี อาร์ เอ็ม ความจริงโฮปรู้อยู่แล้ว แต่ที่ออกมาด้วย เพราะอยากให้น้องสาวกับฟิลิกปลอดภัย ตอนที่ฮักบอกให้มากับเธอ โฮปรู้ได้ทันทีว่าตัวเธอนั้นเป็นทรัพย์สินสำคัญ ไม่นานนัก ซอมบี้ได้เข้ามาล้อมพวกเขาไว้ ฮักขอร้องให้เก็บปืนก่อน แล้วมาสู้ด้วยกัน ไม่งั้นเราจะตายทั้งคู่นะ ทั้งสองได้จัดการซอมบี้จนหมด และได้เดินทางต่อ ฮักเล่าว่าพ่อของโฮปไม่ได้อยู่ในอันตรายใดๆเลย ข้อความที่ส่งไปทางแฟกซ์ก็ไม่ใช่ของพ่อเธอ แต่เป็นฉันเองที่ส่ง แล้วทำไมล่ะ มันเป็นวิธีที่ทำให้เธอออกมาจากที่นั่น ตอนนี้เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าข้างนอกมีแต่ซอมบี้ เห็นว่าพ่อเธอทำสิ่งที่สำคัญอยู่ เพื่ออนาคต ซี อาร์ เอ็ม จริงจังกับเรื่องนี้มาก ฉันทำทุกอย่างเพื่อแยกตัวเธอออกมา แล้วโทนี่กับเพอร์ซี่ล่ะ ฝีมือคุณหรือเปล่า คุณทำแบบนั้นเพื่อแยกเรา ใช่แล้ว ก็เพื่อช่วยทุกคนไงล่ะ เราต้องทำสิ่งที่ดีกว่า แล้วฉันล่ะ ทำไมมาสนใจในตัวฉัน เยหนู เธอไม่รู้อะไรหรอกว่าเธอเป็นใคร เราต้องการคนแบบเธอมาช่วยทำงานวิจัย เพื่อที่จะช่วยโลก นี่ก็ใกล้มืดแล้ว หาที่พักเถอะ และห้ามคิดหนีล่ะ ถึงเธอจะหนีไปได้ พวกเขาก็ตามตัวเธอเจอ ฟิลิกกับไอริสที่บ้านพัก ไอริสบอกว่าฉันไม่ไว้ใจฮัก เธอมีอะไรแปลกๆ มีห้องหนึ่งที่ยังไม่ได้สำรวจ ฮักบอกว่าศพเต็มเลย ทั้งสองได้ขึ้นไปสำรวจ และพบเข้ากับยาที่สามารถรักษาฟิลิกได้ และอุปกรณ์ที่สามารถซ่อมรถปะยางรถได้ ทั้งสองแปลกใจว่าทำไมฮักถึงไม่ยอมให้พวกเขาเข้ามาในห้องนี้ ทั้งสองซ่อมรถจนรถสามารถวิ่งได้ ฟิลิกก็สอนให้ไอริสขับรถ เพราะขาของฟิลิกไม่สามารถเหยียบคันเร่งไหว ฮักและโฮปได้พักที่บ้านหลังหนึ่ง พวกเธอได้ยินเสียงรถบรรทุกวิ่งมา ปรากฏว่าเป็นพวกฟิลิกและไอริสที่ขับรถมา ฮักก็ให้โฮปเลือกว่าอยากให้พวกเขาปลอดภัย ก็อย่าให้พวกเขาเจอเรา พวกเขาก็แอบย่องเพื่อจะออกจากบ้าน แต่สุดท้ายไอริสก็เจอเข้ากับโฮปและฮัก ไอริสบอกว่าเราไปค้นห้องที่มีศพเต็มไปหมดตามที่คุณบอก คุณโกหกเราทำไม ฮักก็เลยบอกว่าจำผิดแล้วตอนนี้ฮักดูลนมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางดีไหม คืนนี้พักนี่ก่อน ฟิลิกจึงนำปืนจ่อที่ฮักอยู่ตรงนั้นแหละ และเลิกโกหกได้แล้ว ไหนบอกมาสิว่าคุณพยายามทำอะไรกับโฮป ฟิลิกพาไอริสขึ้นรถไปซะ ฉันไม่อยากทำร้ายคุณนะ โฮปก็บอกว่าเธอเป็นพวกของ ซี อาร์ เอ็ม มีทางเดียวที่เราจะรอดก็คือให้ฉันไปกับเธอ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น ฟิลิกและฮักได้ต่อสู้กันจนทำให้บ้านไฟไหม้ทั้งสองกะจะฆ่ากันจริงๆ ปืนอยู่ที่โฮป ฟิลิกบอกให้ยิงเลย ยิงฮักเลย ซอมบี้เริ่มมาหาพวกเขา ไอริสออกไปจัดการกับซอมบี้ ฮักได้โอกาสที่จะฆ่าฟิลิก จนโฮปตัดสินใจลั่นไกปืน เธอยิงปืนขึ้นฟ้า และนำปืนมาจ่อที่หัวตัวเอง ออกไปจากเขา ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ตัวฉันไป โฮปบอกกับฮัก และเธอจะยอมไปกับฮัก เพื่อให้ฟิลิกและไอริสปลอดภัย ฟิลิกเข้าไปบอกโฮปเรายังมีโอกาสหนีนะ ฉัน เธอ ไอริส ไม่ ฟิลิก ถ้าทำแบบนั้นพวกเขาจะตามเราเจอ นี่เป็นทางเดียวนะ สองพี่น้องได้อำลากัน ฮักเดินเข้ามาบอกว่าอีกห้าไมล์คุณจะปลอดภัย เขายังเด็กนะ ไม่ ไม่ใช่แล้ว เขาโตแล้วฟิลิก คุณเป็นคนดีนะ ฉันอยากบอกให้คุณรู้ ก่อนที่โฮปและฮักจะขับรถออกไปตอนนี้ไซรัสได้ปิ้งกระรอกกิน เตาที่เขาปิ้งตกลงพื้นทำให้ไฟลุกไหม้ อัลตันเดินตามควันมา จนเจอเข้ากับไซรัส อัลตันดีใจที่เจอไซรัส นายเป็นไงบ้าง โอเคไหม ฉันเก็บของมาให้นายด้วย และพาเพอร์ซี่มา เพอร์ซี่ก็ทักทายว่า ไง ฉันสบายดี เพอร์ซี่ก็เล่าให้ฟังว่าฮักเนี่ยเป็นคนยิงเขาแล้วก็ฆ่าลุงของเขา อัลตันจึงบอกว่าไซรัสนายไม่ได้เป็นคนทำ นายไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่เลยไม่ใกล้เคียงเลย ไอริสกับโฮปอยู่ไหน เราต้องไปช่วยพวกเธอ ไซรัสบอก ไม่นานนักรถบรรทุกของพวก ซี อาร์ เอ็ม ได้ตามควันมา พวกเขาต้องออกจากอาคารแล้ว พวกเขาหาทางออกไม่เจอ ซี อาร์ เอ็ม ใช้หน่วยค้นหาตามหาพวกเขา ไซรัสเลยนำทางไปที่ทางออก พวก ซี อาร์ เอ็ม ไล่ตามพวกเขามาแล้ว ไซรัสบอกว่าเดี๋ยวพวกนายไปก่อนเลยนะ ฉันจะล่อให้ อัลตันนายเชื่อในตัวฉัน เชื่อว่าฉันไม่ได้ทำ นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย ขอบใจนะ รีบไปเถอะ เดี๋ยวพวกเขาจะเจอพวกนายนะ ตอนนี้ฉันจะช่วยพวกนายเอง ไซรัสเดินเข้าไปมอบตัวกับ ซี อาร์ เอ็ม จนทำให้เขาถูกจับตัวไปโฮปและฮักพวกเขาได้มาที่จุดนัดพบ ไม่นานนักเฮลิคอปเตอร์ได้ลงมาจอด ผู้พันอลิซาเบธได้ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ เธอได้เข้ามาพูดคุยกับลูกสาว เรื่องความผิดพลาด อย่างเช่น รถบรรทุกและเพื่อนๆของโฮป เพราะว่าเธอได้ยินจากวิทยุสื่อสาร ฮักเลยบอกแม่ไปว่า พวกเขาไม่มีอันตรายใดๆเลย แม่จะจัดการพวกเขาเอง เราจับได้มาแล้วคนหนึ่ง เดี๋ยวที่เหลือก็จับได้ โฮปได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปกับพวก ซี อาร์ เอ็ม ไอริสกับฟิลิกได้เดินทางเข้ามาในป่าไอริสบอกว่าเราจะช่วยพวกเขากลับมาเราจะจัดการพวกรัฐบาลบ้านั่นเพราะความจริงแล้วตอนหกขวบโฮปไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์จนติดเองแต่มีไอริสที่ช่วยเท่ากับว่าทั้งไอริสและโฮปก็เป็นคนฉลาดเหมือนกันและในตอนที่สองพี่น้องอำลากันโฮปบอกกับไอริสว่าพวกเราจะช่วยกันกำจัดพวก ซี อาร์ เอ็ม ระหว่างนั้นทั้งสองได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งชายคนนั้นเดินมาหาพวกเขาและนั่นคือวิลฟิลิกและวิลเข้ามากอดกันวิลบอกว่านึกว่าทุกคนตายไปแล้วทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะอ้าวพวกคุณไม่รู้หรอสงสัยเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามตอนต่อไปในช่อง BOXG หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก BOXG